สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตราคาข้าวเหมือนเดิมครับ วันนี้มีราคาข้าวปรับขึ้น 1 จังหวัดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเป็นจังหวัดอะไรครับ ครับ ไปกันเลยครับ เริ่มที่ข้าวเปลือกเจ้านาปัง ปี 2565 นะครับ จังหวัดนครสวรรค์ ราคา 9,300 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดพิจิตร 9,100 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดพิษณุโลก 9,200 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดกำแพงเพชร 9,000 บาทถึง 9,200 บาท จังหวัดสุโขทัย 8,600 บาทถึง 8,700 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 9,200 บาทถึง 9,300 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 8,900 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 9,300 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดชัยนาท 9,000 บาทถึง 9,500 บาท อันนี้ปรับลดลง 300 บาทนะครับ จังหวัดลพบุรี 9,000 บาทถึง 9,300 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 9,000 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดอุทัยธานี 8,900 บาทถึง 9,200 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 9,200 บาทถึง 9,300 บาท จังหวัดราชบุรี 9,000 บาทถึง 9,100 บาท จังหวัดนครนายก 9,000 บาท อันนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้นนะครับ 300 บาทนะครับ จังหวัดปทุมธานี 8,800 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดนครปฐม 9,100 บาทถึง 9,200 บาท จังหวัดอ่างทอง 9,400 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 8,800 บาทถึง 9,000 บาท อันนี้ก็เป็นราคาข้าวเจ้านาปังนะครับ มาที่ข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ปี 2564/65 จังหวัดสุรินทร์ ราคา 14,200 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดนครราชสีมา 14,500 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 13,800 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 15,000 บาทถึง 16,800 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 14,000 บาทถึง 14,600 บาท อันนี้ปรับลดลง 200 บาทนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด 14,500 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดมหาสารคาม 14,700 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดยโสธร 13,000 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดชัยภูมิ 14,000 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 13,800 บาทถึง 15,400 บาท จังหวัดนครพนม 14,100 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดขอนแก่น 14,700 บาทถึง 14,900 บาท จังหวัดสกลนคร 13,500 บาทถึง 14,400 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 15,500 บาทถึง 16,000 บาท จังหวัดอุดรธานี 13,500 บาทถึง 14,800 บาท จังหวัดหนองบัวลำภู 14,300 บาทถึง 14,900 บาท จังหวัดหนองคาย 13,500 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดมุกดาหาร 15,000 บาทถึง 15,500 บาท มาที่ข้าวเปลือกปทุมธานีนะครับ นาปังปี 2565 จังหวัดสุพรรณบุรี ราคา 11,200 บาทถึง 11,300 บาท จังหวัดราชบุรี 11,000 บาทถึง 11,100 บาท จังหวัดชัยนาท 10,500 บาทถึง 11,600 บาท จังหวัดลพบุรี 10,800 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 11,300 บาทถึง 11,500 บาท จังหวัดอ่างทอง 10,600 บาทถึง 10,900 บาท จังหวัดปทุมธานี 12,000 บาท และจังหวัดนครนายก 11,000 บาท ราคายังคงที่นะครับ ข้าวปทุมธานีนะครับ มาที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปี ปี 2564/65 นะครับ จังหวัดขอนแก่นราคา 9,300 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดอุดรธานี 9,400 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดสกลนคร 9,000 บาทถึง 9,200 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 9,600 บาทถึง 10,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 9,000 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดมหาสารคาม 9,800 บาทถึง 10,400 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 9,500 บาทถึง 9,700 บาท จังหวัดชัยภูมิ 9,000 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดหนองบัวลำภู 9,200 บาท จังหวัดหนองคาย 8,500 บาทถึง 9,500 บาท และจังหวัดมุกดาหาร 8,500 บาทถึง 9,500 บาท อันนี้ปรับลดลง 1,000 บาทเลยนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ มาที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคะนาปีนะครับ ปี 2564/65 จังหวัดอุดรธานี ราคา 8,500 บาทถึง 8,600 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 8,000 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดมุกดาหาร 7,500 บาทถึง 8,000 บาท อันนี้ราคายังคงที่นะครับ เข้ามาที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคะนาปังนะครับ ปี 2565 จังหวัดขอนแก่น ราคา 7,300 บาทถึง 8,500 บาท จังหวัดสกลนคร 7,900 บาทถึง 8,400 บาท จังหวัดมหาสารคาม 8,600 บาทถึง 8,800 บาท จังหวัดหนองคาย 7,500 บาทถึง 8,000 บาท และจังหวัดแพร่ 9,000 บาท อันนี้ก็เป็นการอัปเดตราคาข้าวนะครับ ของวันที่ 29 มิถุนายนนะครับ 2565 นะครับ สำหรับวันนี้ราคาข้าวก็มีขยับไม่กี่จังหวัดนะครับ มีขยับขึ้น 1 จังหวัดนะครับ แล้วก็มีขยับลงอยู่ประมาณ 3 จังหวัดนะครับ วันนี้นะครับ นอกนั้นคงที่นะครับ ครับผม สำหรับการอัปเดตราคาข้าววันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามนะครับ ช่องนายลองคนรักเกษตรด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ